MP3 คำบรรยายเนตินี้ ร่วมจัดทำโดย กลุ่มสมาชิกเว็บม่วนซื่น .com สนใจร่วมสมทบทุน ดาวน์โหลดได้ที่ support@muansuen.com.
เอาละครับท่านนักศึกษาครับ เมื่อวานนี้ มีการสอบ ปากเปล่านะครับ ผู้ช่วยผู้พิพากษารุ่นล่าสุดจำนวน35คน คำถามกฎหมายเนี่ย บังเอิญนะครับ จะไปคล้ายๆกับที่อาจารย์นำ ลงในบทบรรณาธิการ เล่มที่4ที่ผ่านมานะก็คือถามเกี่ยวกับเรื่อง โมฆะโมกิยกรรม คืออะไรทำนองนี้นะครับเป็นข้อสอบที่เขาใช้ในการ สอบปากเปล่ากันเมื่อวานนี้ นะครับ แล้วก็ผู้เข้าสอบเนี่ยที่คัดมานะครับ ต้องยอมรับว่าหลายคนนี้มีความรู้ดี นะก็คือแต่บางครั้งเราถามบทมาตราที่ ไม่ค่อยสำคัญ ที่คนไม่อ่านกันนะครับปรากฏว่า ผู้สอบเนี่ยสามารถตอบได้ นะแสดงว่าเขาอ่านหนังสือมาค่อนข้างจะครอบคลุมและจริงจังนะครับ ในวันนี้เนี่ย อาจารย์ได้นำคำพิพากษาศาลฎีกานะครับ เกี่ยวกับ เรื่อง เช่าทรัพย์เนี่ยที่น่าสนใจบางเรื่องนะครับ มาให้เราได้ศึกษากัน โดยเราจะตั้ง ข้อเท็จจริงขึ้นมาว่าอย่างนี้นะครับ ก็คือ การทำสัญญาเช่าอสังหาริมทรัพย์เนี่ย เช่นตึกแถวหรือที่ดิน กฎหมายจะวางหลักเกณฑ์ไว้ในมาตรา538นะครับ เฉพาะ สัญญาเช่าอสังหาริมทรัพย์ หลักกฎหมายก็มีย่อๆว่า ถ้าเช่าอสังหาริมทรัพย์เนี่ย ไม่เกิน3ปี นะก็คือ3ปีพอดีลงมาเนี่ย ก็จะต้องมีหลักฐานเป็นหนังสือ อย่างหนึ่งอย่างใดลงลายมือชื่อฝ่ายที่ต้องรับผิด แต่ถ้าเช่ามีกำหนดกว่า3ปีขึ้นไป ก็คือเกิน3ปี หรือกำหนดตลอดอายุ ของผู้เช่าหรือผู้ให้เช่าเนี่ย ก็จะต้องทำเป็นหนังสือและจดทะเบียนต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ นะครับจะมีหลักฐานเป็นหนังสือเพียงอย่างเดียวไม่ได้ ต้องไป ทำเป็นหนังสือและจดทะเบียนต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ด้วย ถ้าเช่าอสังหาริมทรัพย์ มีกำหนดกว่า3ปี มีแต่เพียงหลักฐานเป็นหนังสือ แต่ไม่จดทะเบียน ก็จะฟ้องร้องบังคับคดีกันได้เพียง3 ปี แต่ถ้าไม่มีหลักฐานเลย อย่างนี้ฟ้องร้องบังคับคดีไม่ได้เลยนะครับ ไม่ใช่ว่าได้3 ปีไม่ใช่ ไอ้คำว่าได้3 ปีหมายความว่าจะต้องมีหลักฐานเป็นหนังสือ เช่าตึกแถวกันด้วยวาจามีกำหนด5 ปี ฟ้องร้องบังคับคดีไม่ได้เลย ไม่ใช่ว่าได้3 ปีนะ เพราะนี่ไม่มีหลักฐานอะไรเลย ก็เกิดปัญหาข้อกฎหมายขึ้นมาว่างี้ คดีเรื่องนี้นะครับ ไอ้จำเลยเนี่ยไปทำสัญญา เช่า ตึกแถวพิพาทจากโจทก์ นะครับ มีกำหนดระยะเวลา21 ปี แต่ไม่ได้จดทะเบียนการเช่าต่อพนักงานเจ้าที่ แน่นอนว่า ข้อเท็จจริงแบบนี้ก็จะเข้า หลักเกณฑ์ในมาตรา538ฝ่ายค้านนะครับ จำเลยทำสัญญาเช่าตึกแถวจากโจทก์ มีกำหนดเวลา21 ปี โดยทำหนังสือสัญญาเช่ากันเอง ไม่ได้ไปจดทะเบียนการเช่าต่อพนักงานเจ้าที่ ปัญหามีว่างี้ สมมุติเช่ามาแล้ว1 ปี ไอ้โจทก์ผู้ให้เช่าเนี่ย อาจจะบอกเลิกสัญญาเช่า โดยที่ไม่มีฝ่ายใดผิดข้อสัญญาได้ไหม หรือถ้าเช่ามาครบ3 ปีแล้ว โจทก์ผู้ให้เช่าเนี่ยจะบอกเลิกสัญญาเช่า โดยที่ไม่มีฝ่ายใดผิดข้อสัญญาได้ไหม เอาประเด็นแรกก่อน ประเด็นแรกนี่นะครับ เป็นคำพิพากษาฎีกาที่ 53/2546 ซึ่งศาลฎีกาวางบรรทัดฐานอย่างนี้นะครับว่า สัญญาเช่าอาคารที่โจทก์ทำกับจำเลย มีกำหนดระยะเวลาเช่า สมมุติว่า21 ปี โดยไม่ได้จดทะเบียนการเช่า สัญญาเช่าดังกล่าว จึงมีผลบังคับได้เพียง3 ปี ตามมาตรา538แต่ดูตรงนี้นะครับ และต้องถือว่าการเช่าใน3 ปีแรก เป็นการเช่าที่มีกำหนดระยะเวลา เห็นไหมก็คือมันมีผลบังคับเพียง3 ปี ต้องถือว่าสัญญาเช่ารูปแบบเนี่ย ที่มีแต่เพียงหลักฐานเป็นหนังสือ แต่ไม่ไปจดทะเบียนต่อพนักงานเจ้าที่ มีผลบังคับเพียง3 ปี ฎีกาเรื่องแรกเนี่ย เป็นเรื่องที่เช่ากันไปแล้ว1 ปีเศษ มันยังไม่ครบ3 ปี และไม่มีฝ่ายใดผิดข้อสัญญา ให้โจทก์กลับมาบอกเลิกสัญญา ก็เกิดปัญหาขึ้นมาว่า โจทก์มีสิทธิ์บอกเลิกสัญญาไหม ถ้านักศึกษาดูตามมาตรา538นี่ครับ ในเมื่อการเช่าระหว่างโจทก์จำเลยเนี่ย กฎหมายเขียนไว้538ตอนสุดท้ายเลย จะฟ้องร้องให้บังคับคดีได้แต่เพียง3 ปี นี่มันยังไม่ครบ3 ปีเลย ถูกไหม เพราะฉะนั้นเนี่ย ผู้ให้เช่าจะบอกเลิกสัญญาเช่า โดยไม่มีเหตุ ไม่มีฝ่ายไหนผิดสัญญาเนี่ยบอกเลิกไม่ได้ นะตามฎีกา 53/46 เพราะสัญญาเช่ามันบังคับกันได้3 ปี ยังไม่ครบ3 ปี ผู้ให้เช่าจะมาบอกเลิกสัญญาเช่าโดยไม่มีเหตุไม่ได้ ประเด็นถัดมา สมมุติว่า ครบ3 ปีแล้ว นะ ปรากฏว่าผู้เช่า ก็ยังคงเช่าต่อไป ผู้ให้เช่าก็ไม่ทักท้วง นะสมมติว่าขึ้นปีที่5ต่อมาผู้ให้เช่าไม่ประสงค์จะให้เช่าต่อแล้ว โดยที่ผู้เช่าไม่ได้ผิดสัญญา ถามว่าผู้ให้เช่าจะบอกเลิก สัญญาเช่าเนี่ยได้หรือไม่ ตอนนี้ได้แล้ว โดยถือว่าไอ้กำหนดระยะเวลาเช่าที่เกินกว่า3 ปี เป็นการเช่าโดยไม่มีกำหนดระยะเวลา ตามมาตรา 566 เพราะฉะนั้นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะครับมีสิทธิ์ บอกเลิกสัญญาเช่าได้โดยไม่ต้องมีฝ่ายไหนผิดสัญญา การเช่าที่ไม่มีกำหนดเวลาเนี่ย ในมาตรา 566 นี้นะครับ กฎหมายเนี่ยให้สิทธิ์ คู่สัญญาฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะครับ สามารถที่จะบอกเลิก การเช่าได้นะครับโดยไม่ต้องมีเหตุ เพียงแต่ว่าต้องปฏิบัติตามมาตรา 566 เท่านั้นเอง ก็คือบอกกล่าวให้ คู่กรณีฝ่ายหนึ่งเนี่ย รู้ตัวล่วงหน้า ชั่วกำหนดเวลาชำระค่าเช่าระยะหนึ่งเป็นอย่างน้อย สรุป การเช่าอสังหาริมทรัพย์ มีกำหนดเกินกว่า3 ปี แต่ไม่ได้จดทะเบียนการเช่าต่อพนักงานเจ้าที่ ถือว่าการเช่า3ปีแรก เป็นการเช่าโดยมีกำหนดระยะเวลา เพราะนั้นผู้ให้เช่า จะไปบอกเลิก สัญญาเช่าโดยไม่มีเหตุนะครับ ก่อนครบ3ปีไม่ได้ แต่ถ้าเกิน3ปีไปแล้ว อย่างนี้ทั้งสองฝ่ายมีสิทธิ์เท่าเทียมกัน บอกเลิกสัญญาเช่าได้เพียงแต่ต้องปฏิบัติตามมาตรา566ก็คือบอกกล่าวล่วงหน้าก่อน อันนี้เป็นฎีกาที่ 1196/2552 ประเด็นที่3ตัวอย่างเดียวกัน สมมุติ การเช่าอสังหาริมทรัพย์กว่า3ปี ทำสัญญาเช่ากันเอง ไม่ได้ไปจดทะเบียน แต่คู่สัญญาเนี่ยถือปฏิบัติตามสัญญากัน จนครบ21ปี เกิดปัญหาว่า อย่างนี้ถือว่าสัญญาเช่าระงับสิ้นไป โดยไม่ต้องบอกกล่าวก่อน ตามมาตรา564หรือถือว่า ต้องบอกกล่าวเลิกสัญญาอีกครั้ง ตามมาตรา566อันนี้แหละที่เป็นปัญหา เดิมนะครับในอดีต ศาลฎีกาเราเคยวางมาตรฐานว่าการเช่าอสังหาริมทรัพย์ ที่ เกินกว่า3ปีแล้วไม่ได้จดทะเบียนต่อพนักงานเจ้าหน้าที่เนี่ย หากคู่สัญญาถือปฏิบัติ ตามสัญญาจนครบ กำหนดระยะเวลาเช่า ตัดสินว่าสัญญาเช่าก็เป็นอันเลิกกันตาม564คือไม่ต้องบอกกล่าวก่อน ในอดีตนะครับ เป็นฎีกา 4106/2528 937/2501 ในอดีตตัดสินอย่างนี้ แต่ต่อมานะครับเมื่อปี 2545 ฎีกาที่ 2196/2545 เปลี่ยนหลักเกณฑ์เดิมแล้ว โดยให้เหตุผลนี้ครับ ไอ้กำหนดเวลาเช่าเนี่ย ส่วนที่เกินกว่า3ปี ถือเป็นการเช่าโดยไม่มีกำหนดระยะเวลา ดังนั้นแม้จะครบ กำหนดระยะเวลาเช่าตามสัญญา21ปี หากโจทก์ประสงค์จะให้สัญญาเช่าระงับ ผู้ให้เช่าเนี่ย ก็ต้องบอกกล่าวล่วงหน้าก่อน ตามมาตรา566ไม่ใช่สัญญาเช่าระงับเมื่อครบกำหนดไม่ใช่ นะเพราะฉะนั้นแนวปัจจุบันเนี่ย ก็จะวินิจฉัยออกมาในรูปแบบนี้ สำหรับฎีกาหลังเนี่ยจะมีประเด็นที่น่าสนใจอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่า บังเอิญคดีตามฎีกาเนี่ย ให้โจทก์บอกเลิกสัญญาเช่าไม่ชอบ คือไม่ถูกต้องตาม566สมมติให้เวลาเพียง20วัน ไม่ใช่ชั่วกำหนดเวลาชำระค่าเช่าระยะหนึ่ง แต่บังเอิญ ให้คดีเนี่ย โจทก์ฟ้องว่าจำเลยผิดนัด ค้างชำระค่าเช่าด้วย ซึ่งผู้ให้เช่ามีสิทธิ์ บอกเลิกสัญญาเช่านะครับ กรณีที่ผู้เช่าผิดนัดชำระค่าเช่าเนี่ย ใน560วรรค2บอกกล่าว ล่วงหน้าเนี่ยไม่น้อยกว่า15วันก็ชอบแล้ว เพราะนั้นก็จำหลักไว้อย่างหนึ่งว่า แม้การบอกเลิกสัญญาเช่า จะไม่ชอบด้วย มาตราหนึ่ง แต่อาจจะชอบด้วยอีกมาตราหนึ่งก็ได้ ผลเหมือนกัน สัญญาเช่าก็ระงับสิ้นไปเหมือนกัน นะนี่ก็เป็นสรุปคำพิพากษาฎีกาที่ตัดสินมา ในรอบหลายปีนะครับเราจะได้ ไปอ่านดูแล้วไม่ เกิดความสับสน ประเด็นถัดไปนะครับ นักศึกษามาดูเรื่อง ค้ำประกันจำนองนิดเดียวประเด็นย่อๆ สำหรับ สัญญาค้ำประกันนะครับ ในมาตรา680เนี่ย ถ้านักศึกษา ศึกษาตัวบทกฎหมายเรื่อง การค้ำประกันแล้วเนี่ย เราก็พอจะมองเห็นภาพว่า ผู้ค้ำประกันเนี่ย เป็นลูกหนี้ชั้นที่สอง เหตุใดจึงพูดเช่นนี้ ก็เพราะว่าตัวบทกฎหมายในลักษณะค้ำประกันนะครับ ตั้งแต่มาตรา689 688 689และมาตรา690กฎหมายให้สิทธิผู้ค้ำประกันสามารถเกี่ยง สามารถบอกปัด ให้เจ้าหนี้เนี่ยไปใช้สิทธิ์ เรียกร้องเอาจากลูกหนี้ก่อน ไปบังคับเอาจากทรัพย์สินของลูกหนี้ ที่เจ้าหนี้ยึดไว้เป็นประกันก่อน เห็นไหมเขาถึงเรียกลูกหนี้ชั้นสองไง688 689 690เป็นบทบัญญัติที่ให้สิทธิผู้ค้ำประกันเกี่ยงบอกปัด เจ้าหนี้ได้ว่าให้ไปบังคับลูกหนี้ก่อน ไปบังคับจากทรัพย์สินของลูกหนี้ก่อน ก็เลยเกิดปัญหาขึ้นมาว่า แล้วถ้าเป็นผู้จำนองล่ะ ก็กู้ยืมเงินขอ มีในหนึ่งเอาที่ดินมาจำนองประกันหนี้เงินกู้กอไก่ หนี้ถึงกำหนด กอไก่ไม่ชำระ ขอไข่เจ้าหนี้ก็ทวงในหนึ่ง นะผู้จำนอง นะมีหนังสือบอกกล่าวบังคับจำนองแล้ว ถามว่าในหนึ่งผู้จำนองมีสิทธิ์ไหม มีสิทธิ์เกี่ยงไหมว่าคุณไปเรียกร้องเอาจากกอไก่ก่อน คุณไปบังคับชำระหนี้จากทรัพย์สินของกอก่อน ไม่มีสิทธิ์นะครับ เหตุผลที่ไม่มีสิทธิ์เนี่ย ก็เพราะว่า ในกรณีจำนองหนี้สิน ในกรณีที่จำนองทรัพย์สินของตนเนี่ย เป็นประกันหนี้ของบุคคลอื่นนั้น เราต้องบังคับตามบทบัญญัติในลักษณะจำนอง ซึ่งไม่ได้บัญญัติให้นำมาตรา688 689 690เนี่ย มาใช้กับจำนองด้วย ผู้จำนองจึงจะขอให้บังคับ การชำระหนี้เอาจากทรัพย์สินของลูกหนี้ก่อนไม่ได้ จะไปขอให้บังคับจากทรัพย์สินของผู้ค้ำประกันก่อนก็ไม่ได้ คือไม่มีสิทธิ์เกี่ยงเลยว่า ให้เจ้าหนี้ไปบังคับลูกหนี้ก่อนนะ หรือถ้าหนี้รายนั้นมีผู้ค้ำประกันด้วย คุณไปบังคับเอาจากผู้ ค้ำประกันก่อนสิทธิเกี่ยงอันนี้เนี่ย ไม่มี นะครับ อันนี้ อีกฎีกาหนึ่งให้เหตุผลว่า มิฉะนั้นเนี่ย บทบัญญัติในลักษณะจำนองก็จะไร้ผล ผิดหลักการจำนองเป็นประกันหนี้อันบุคคลอื่นจะต้องชำระ นะครับ อันนี้เป็นฎีกาที่ 1536/2511 และฎีกาที่ 1187/2517 ประเด็นสุดท้ายนะครับ เรื่องจำนองเนี่ย นักศึกษาคงจะทราบแล้วนะครับว่า ผู้จำนองทรัพย์สินเนี่ย กฎหมายเขาบังคับไว้นะครับ แต่เพียงว่าต้องเป็นเจ้าของ ทรัพย์ที่นำมาจำนอง เหตุที่ต้องเป็นเจ้าของเนี่ย ก็เพราะว่า อาจจะต้องมีการบังคับจำนอง นะกฎหมายจึงบังคับมาเลยว่า ผู้จำนองเนี่ยจะต้องเป็นเจ้าของทรัพย์สิน แต่ไม่จำเป็นจะต้องเป็นตัวลูกหนี้ ในมูลหนี้ที่มีการจำนอง เราจะได้ว่าในมาตรา709เนี่ย บุคคลคนหนึ่ง จะจำนองทรัพย์สินของตนไว้ เพื่อประกันหนี้อันบุคคลอื่นจะต้องชำระก็ให้ทำได้ กกู้เงินขอ กอไก่เองอาจจะเอาที่ดินมาจำนองประกันเงินกู้ หรือในหนึ่ง ใช่ไหมในหนึ่งไม่ได้เป็นลูกหนี้เลย อาจจะเอาที่ดิน มาจำนองประกันหนี้เงินกู้ได้ ก็เลยเกิดปัญหาขึ้นมาว่า กรณีที่ผู้จำนองไม่ใช่ตัวลูกหนี้เอง ตามมาตรา709เนี่ย สมมุติว่าจะมีการฟ้องบังคับจำนอง ซึ่งกฎหมายบังคับนะครับว่าการฟ้องบังคับจำนองเนี่ย ต้องมีการบอกกล่าวบังคับจำนองก่อน ถ้าบอกกล่าวแก่ผู้จำนองโดยตรง728ถ้าบังคับจำนองแก่ผู้รับโอน ทรัพย์สินซึ่งจำนอง735สรุปว่าต้องมีการบอกกล่าวบังคับจำนองก่อน เกิดปัญหาขึ้นมาว่า กรณีผู้จำนองไม่ใช่ตัวลูกหนี้เนี่ย เวลาเจ้าหนี้จะบอกกล่าวบังคับจำนองเนี่ย บอกไปยังใคร คือถ้าบอกสองคนก็จบ แต่เคยมีคดีว่า กกู้เงินขอ นายคอเอาที่ดินมาจำนองประกันหนี้เงินกู้ หนี้ถึงกำหนดกอไก่ไม่ชำระ ขอเจ้าหนี้เนี่ย บอกกล่าวบังคับจำนองไปยังนายคอคนเดียว ไอ้ตัวลูกหนี้นายกอไก่เขาว่าต่อสู้ว่า บอกกล่าวบังคับจำนองไม่ชอบ เพราะมาตรา728เขียนไว้ว่า ผู้รับจำนองต้องมีจดหมายบอกกล่าวไปยังลูกหนี้ ก็เลยเกิดปัญหาขึ้นมา ศาลฎีกาก็เลยตัดสินนะครับว่า นายกอไก่เนี่ย ไม่ได้จำนองที่ดินกับโจทก์ การบอกกล่าวบังคับจำนองก่อนฟ้องเนี่ย จึงเป็นเรื่องที่โจทก์ต้องบอกกล่าวบังคับจำนองแก่ นายคอ ซึ่งเป็นจำเลยที่สองเท่านั้น หาจะต้องบอกกล่าวบังคับจำนองแก่ จำเลยที่หนึ่งนายกอไก่ก่อนไหม เพราะนั้นเราก็ได้หลักเกณฑ์อย่างหนึ่งว่า ในการบอกกล่าวบังคับจำนองตาม728เนี่ย บอกกล่าวไปยังผู้จำนอง ถ้าผู้จำนองกับลูกหนี้เป็นคนเดียวกันก็จบ แต่ถ้าผู้จำนองเป็นบุคคลภายนอก บอกกล่าวบังคับจำนองไปยังผู้จำนองคนเดียวก็พอแล้ว ตามฎีกาที่ 8843/2544 เอานะวันนี้ก็เอาเท่านี้นะครับเอาวันละนิดวันละหน่อย นะค่อยๆจำไปนะครับ วันนี้ที่มีการสอบปากเปล่า ผู้ช่วยผู้พิพากษาจำนวน35คน ก็ มีอาจารย์ท่านหนึ่งเนี่ยเขาต้องการจะทดสอบ นะเขาก็เลย คุยกับผู้เข้าสอบบางคนเนี่ย ก็ในกลุ่มก็ถามว่า ในโต๊ะเนี่ย คุณรู้จักใคร นะปรากฏว่าเขามาชี้ที่อาจารย์ นะครับคือคล้ายๆว่า ส่วนใหญ่คนที่สอบ ผู้ช่วยผู้พิพากษาในระยะ หลังเนี่ยถ้าจบในรอบ10 กว่าปีเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะคุ้นเคยกับอาจารย์ นะเขาก็เลยกระเซ้าเย้าแหย่กันว่าเนี่ยในโต๊ะเนี่ยคุณรู้จักอาจารย์คนไหน นะครับอันนี้ก็เล่าให้ฟัง แต่คนที่สอบได้เนี่ยต้องยอมรับว่า เขา ใช้ได้จริงๆนะเวลาถามกฎหมายในมาตราที่คนไม่ค่อยอ่านกันเนี่ย เขารู้เขาตอบได้ นะแต่ของเราเอารู้ตรงนี้ไว้ก่อนแล้วกันนะจะสอบได้เหมือนกันเอาละครับ
MP3 คำบรรยายเนตินี้ ร่วมจัดทำโดย กลุ่มสมาชิกเว็บม่วนซื่น .com สนใจร่วมสมทบทุน ดาวน์โหลดได้ที่ support@muansuen.com.